สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับครูดิวจะมาสอนเรื่องการหาคำตอบนะครับของสมการดีกรีสองนะครับ จะมาหาคำตอบของสมการดีกรีสองนะครับ So a quadratic equation using the zero product property นะครับ วิธีการหามีหลักการง่ายๆแบบนี้เลยครับ หนึ่ง สมการดีกรีสองที่เขาให้มานะครับ ไม่ว่าจะหาด้วยวิธีผลต่างดึงตัวร่วม หรือว่าแยกสองวงเล็บแยก factor นะครับ พอแยกแบบนี้ได้เสร็จแล้วก็จับแต่ละวงเล็บมาเท่ากับศูนย์แล้วก็แก้สมการหาคำตอบได้เลย อันนี้คือหลักการง่ายๆ สั้นๆเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นข้อนี้ครับ solve for f นะครับ ก็คือจงหาค่าของ f นะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยโจทย์ใจดีแยกมาให้แล้วก็คือเป็น f ลบสองนะครับ คูณนะครับกับ f ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ สองตัวนี้มันคูณกันอยู่แล้วทำให้ค่าเป็นศูนย์ เราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนที่ทำให้ค่าเป็นศูนย์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะจับตัวแรกมาเลยนะครับ จับตัวแรกก็คือ f ลบสองนะครับ f ลบสองมาดูซิว่ามันเท่ากับศูนย์จริงหรือเปล่านะครับ f ลบสองเท่ากับศูนย์นะครับ ก็จับตัวแรกมา จากนั้นแก้สมการหาค่า f ก็จะได้ว่า f เท่ากับสองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ f บวกหนึ่งเราก็จับมาว่า f บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ ก็แก้สมการนะครับ ก็จะได้ว่า f เท่ากับลบหนึ่งนั่นหมายความว่านะครับ ค่า f ของข้อนี้นะครับ มีสองคำตอบก็คือคำตอบแรกก็คือ f เท่ากับลบสองกับอีกคำตอบหนึ่งก็คือ f เท่ากับลบหนึ่งซึ่งถ้าไม่เขียนแบบนี้ก็สามารถเขียนได้เป็น f เท่ากับลบสอง คอมมาลบหนึ่งแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือการหาหลักการคือจับแต่ละวงเล็บมาเท่ากับศูนย์นะครับอ่ะไปดูตัวอย่างที่สองครับ ตัวอย่างที่สอง solve for h นะครับ h บวกหนึ่งนะครับคูณ h ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์อ่าขออนุญาตเทสปากกาก่อนนะครับ เส้นเล็กเกินไปอ่าแบบนี้ได้นะครับ เพราะนั้นเราก็จับมาเลยครับ ตัวแรกครับ h บวกหนึ่งนะครับ เท่ากับศูนย์ก็แก้สมการหา h นะครับ ก็จะได้ว่า h เท่ากับลบหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งครับ หรือนะครับ h ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ก็แก้สมการหา h ก็จะได้ว่า h เท่ากับเจ็ดนั่นหมายความว่านะครับ h เท่ากับลบหนึ่งนะครับ หรือ เจ็ด เป็นคำตอบของสมการกำลังสองในข้อนี้ จะเห็นไหมครับว่ามันมันไม่ได้ยากเลยเนาะโอเคนะครับ ต่อมาครับข้อที่สามครับ solve for d นะครับ จะเห็นว่าสองตัวนี้คูณกันอยู่ก็คือ d นะครับ คูณกับ d บวกเจ็ดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จับแต่ละวงเล็บมาเท่ากับศูนย์ได้เลย ตัวแรก d เท่ากับศูนย์อ่าได้เลยนะครับ หรือนะครับ d บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์แก้สมการจะได้ว่า d เท่ากับลบเจ็ดนั่นหมายความว่าคำตอบของข้อนี้ก็คือ d เท่ากับศูนย์หรือ d เท่ากับลบเจ็ดนั่นเอง เมื่อนำไปแทนค่าแล้วจะทำให้สมการในข้อนี้เป็นจริงนะครับ f คูณกับ f ลบเก้าเท่ากับศูนย์นะครับ มองเป็น f นะครับ คูณกับ f ลบเก้า เพราะฉะนั้น f ตัวแรกได้มาเลยแน่นอนว่า f เป็นศูนย์ ส่วนตัวที่วงกลมสีส้มนะครับ ก็คือ f ลบเก้าเท่ากับศูนย์ แก้สมการก็จะได้ว่า f เท่ากับเก้า ดังนั้นครับ f ของข้อนี้ก็ตอบศูนย์กับเก้า นี่คือคำตอบครับ จะเห็นว่าไม่ยากเลย โอเคเนาะ ต่อไปตัวอย่างที่ห้าครับ มองเป็น ห้า วี นะครับ ห้า วี คูณกับ สี่ วี บวกหนึ่งนะครับ ห้า วี เท่ากับศูนย์ ก็แสดงว่า v เท่ากับศูนย์ส่วนห้า ซึ่งศูนย์ส่วนห้า แน่นอนค่าของเขาก็ต้องเป็นศูนย์ ถูกต้องไหมครับ เป็นศูนย์ ได้มาแล้วครับ อ่า ตัวแรกนี่คือ v ต่อไปครับ สี่ วี บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ แก้สมการก็จะได้ว่า สี่ วี เท่ากับลบหนึ่ง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น v ก็เท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่ นั่นหมายความว่า so นะครับ v ของเราก็คือศูนย์กับลบหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะครับ ลบหนึ่งส่วนสี่ ตามทันไหมครับ ต่อมาตัวอย่างที่หกครับ มองเป็น สาม เอ็กซ์ บวกเจ็ด นะครับ สาม เอ็กซ์ บวกเจ็ด คูณกับ x บวกห้า นะครับ สาม เอ็กซ์ บวกเจ็ด เท่ากับศูนย์ อ่ะ แก้สมการจะได้ว่า สาม เอ็กซ์ เจ็ด บวก u ย้ายไปลบ จะได้ว่า x เท่ากับลบเจ็ดส่วนสาม ถูกไหมครับ อันนี้คือคำตอบแรก ส่วนคำตอบที่สอง x บวกห้า เท่ากับศูนย์ แก้สมการครับ ก็จะได้ว่า x เท่ากับลบห้า นั่นหมายความว่า x ของเราเท่ากับลบเจ็ดส่วนสาม นะครับ กับลบห้า ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ถ้าเขาแยกมาให้แล้วเนี่ยจะง่ายนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ มองเป็น เก้า วาย ลบสอง นะครับ คูณอยู่กับลบหก วาย ลบหนึ่ง นะครับ เก้า วาย ลบสอง เท่ากับศูนย์ อ่า สอง ลบ u ย้ายไป ก็จะได้ว่า เก้า วาย นะครับ เท่ากับสอง แล้วก็ y เท่ากับสองส่วนเก้า นะครับ สองส่วนเก้า แบบนี้ได้แล้วคำตอบที่หนึ่ง ส่วนคำตอบที่สอง ลบหก วาย ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ อ่า หนึ่ง ลบ u ย้ายไปบวกก็จะกลายเป็นลบหก วาย เท่ากับหนึ่ง ต้องการแค่ y แต่หน้า y มีลบหก ก็ย้ายลบหกไปหารนะครับ ก็จะได้ y ออกมา ดังนั้น y ของเราเท่ากับสองส่วนเก้า นะครับ กับอีกคำตอบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนลบหก หรือลบหนึ่งส่วนหก ความหมายเหมือนกันนะครับ อันนี้สำหรับตัวอย่างที่เจ็ดเนาะ พอได้นะครับ ต่อมาตัวอย่างที่แปดครับ อ่า ตัวอย่างที่แปด มองเลยนะครับ มองเป็น ห้า จี ลบหก นะครับ คูณอยู่กับลบ สี่ จี ลบห้า ก็จะได้เป็น ห้า จี ลบหก เท่ากับศูนย์ แก้สมการครับ ห้า จี ก็จะเท่ากับหก ต้องการแค่ g ก็ย้ายห้าไปหาร ดังนั้น g เท่ากับหกส่วนห้า คำตอบที่หนึ่งมาแล้วครับ หรืออีกอันนึงครับก็จะกลายเป็นลบ สี่ จี ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ก็จะได้ว่าลบ สี่ จี ห้า ลบอยู่ย้ายไปบวกนะครับ ก็จะเป็น ห้า ดังนั้นต้องการแค่ g ก็ย้ายลบ สี่ ไปหาร ก็จะได้ว่า g เท่ากับนะครับ ห้า ส่วนลบ สี่ สรุปคำตอบครับ so ดังนั้น g ของเราเท่ากับ หก ส่วน ห้า นะครับ หรืออีกอันนึงก็คือลบ ห้า ส่วน สี่ เครื่องหมายลบจะอยู่หน้า สี่ หรือหน้า ห้า ความหมายเหมือนกันนะครับ ตามทันนะครับ ต่อไป ตัวอย่างที่ เก้า ครับ จงหาค่าของ m แต่ว่าข้อนี้เขาไม่ได้แยกไปสองวงเล็บให้ ดังนั้น m กำลังสองบวก สามสิบเก้า m จะเห็นว่ามี m เป็นตัวร่วมใช่ไหมครับ เราก็ดึง m ออก m กำลังสองดึง m ออกเหลือแค่ m บวก สามสิบเก้า โดนดึงออกเหลือ สามสิบเก้า เท่ากับ ศูนย์ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็มองเป็นสองก้อนคือก้อนของ m คูณกับก้อน m บวก สามสิบเก้า ตัวแรกก็จะได้เลยว่า m เท่ากับ ศูนย์ ถูกไหมครับ ส่วนอีกก้อนหนึ่งก็จะกลายเป็น m บวก สามสิบเก้า เท่ากับ ศูนย์ แก้สมการก็จะได้ว่า m เท่ากับลบ สามสิบเก้า นั่นหมายความว่า so นะครับ m ของเราคือ ศูนย์ กับลบ สามสิบเก้า นั่นเองนะครับ เวลาข้อสอบก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ได้แยกให้เรานะครับ ต่อมาครับตัวอย่างที่ สิบ นะครับ solve for t จงหาค่า t นะครับ t กำลังสองบวก สิบ t บวก ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ ศูนย์ แยกเลยอะไรคูณกันได้ ยี่สิบเอ็ด บวกกันได้ สิบ คำตอบก็คือ t บวก สาม คูณกับ t บวก เจ็ด เท่ากับ ศูนย์ ถูกไหมครับ มองเป็นก้อน t บวก สาม คูณกับ t บวก เจ็ด แยกเลยครับ t บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น t เท่ากับลบ สาม ส่วนก้อนสีเขียวนะครับ ก็กลายเป็น t บวก เจ็ด เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น t ของเราเท่ากับลบ เจ็ด นั่นหมายความว่าคำตอบของข้อนี้ t คือลบ สาม กับลบ เจ็ด นั่นเอง เมื่อไปแทนแล้วจะทำให้สมการนี้เป็นจริงนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายครับ solve for x นะครับ x กำลังสองลบ ยี่สิบห้า เท่ากับ ศูนย์ ข้อนี้มองเป็นผลต่างกำลังสอง เมื่อจัดให้อยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้แล้วนั้น จะแยกได้เป็นหน้าบวกหลัง คูณกับหน้าลบหลังนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงแยกได้เป็น x บวก ห้า คูณกับ x ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ ถูกไหมครับ เพราะว่า ยี่สิบห้า มันคือ ห้ากำลังสอง ดังนั้นมองเป็น สอง ก้อนคูณกันอยู่ คือก้อนสีแดงกับก้อนสีม่วงนะครับ ก้อนสีแดง x บวก ห้า เท่ากับ ศูนย์ แก้สมการจะได้ว่า x เท่ากับลบ ห้า นะครับ ส่วนก้อนสีม่วง x ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ แก้สมการจะได้ว่า x เท่ากับ ห้า อย่าลืมนะครับ เชื่อมด้วยคำว่าหรือนะ เพราะฉะนั้นครับคำตอบของเรา x เท่ากับลบห้ากับห้าแค่นี้เองนะครับ จะเห็นว่าการหาคำตอบของสมการกำลังสองไม่ยากเลย แต่สิ่งที่ยากก็คือการแยกตัวประกอบนะครับ จะต้องดูให้ดีว่ากำลังสองสมบูรณ์ อ่าพูดผิดผลต่างกำลังสองแยกยังไงนะครับ ถ้าอยู่ในรูป a กำลังสองบวก bx บวก c แยกยังไงนะครับ ดึงตัวร่วมทำยังไง ฝึกฝนบ่อยๆ เรียนรู้บ่อยๆ เอาใจช่วยพวกเราทำได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ